เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาสู่ช่องโอมี่กันแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาทำตามที่น้องๆขอเข้ามาในคอมเมนต์นะครับนั่นก็คือการแต่งตัวสายเติมแบบตึงๆเข้าโซนฟรีสไตล์นะครับเห็นน้องๆบอกว่าพี่โอมแต่งตัวสายฟรีมาเยอะแล้วขอสายเติมบ้างได้ไหมได้ครับผมบอกแล้วว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์และผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งคือแบบผมชื่นใจมากเลยน้องก็บอกว่าพี่โอมพี่จะตอบทุกคอมเมนต์เลยเหรอแล้วผมตอบไปว่าใช่ครับผมตอบทุกคอมเมนต์เลยน้องเขาขำนะครับคือน่ารักมากเลยแล้วผมตอบทุกคอมเมนต์จริงนะแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับผมมีกิจกรรมแจกระเบิดนะครับ skin ระเบิดใหม่นะใครที่อยากได้ครับมาเล่นในแฟนเพจในตอนที่ผม stream นะตั้งแต่เที่ยงจนถึง2ทุ่มนะผม stream ทุกวันนะครับผมแจกวันละ3 ID นะครับเมื่อวานครับแจกไปแล้วครับ2 ID เมื่อวานผมแบบปวดท้องนะครับผมเป็นกระเพาะก็เลยแบบไม่ได้แจก ID ที่3นะแต่วันนี้นะครับวันนี้นะผมแจกแน่นอนครับตอนเที่ยงนะครับเที่ยงครึ่งนะครับถึง2ทุ่มนะครับมาเล่นกันได้เลยชื่อเพจชื่อเดียวชื่อช่องใน YouTube เลยครับเป็นชื่อเพจ Facebook นะใครที่อยากได้ก็มาเล่นกันได้เลยครับส่วนการแต่งตัวในวันนี้ครับสายเติมที่ว่าตึงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่มีตามนี้ครับ1ครับหัวบาวันครับสายเติมชอบใส่ผมบอกเลยว่าหัวนี้โคตรตึงนะครับเป็น EVO ที่แพงที่สุดนะส่วนนี้ก็เป็น EVO ที่แพงที่สุดเหมือนกันครับผ้าปิดปากครับ Ruby Heart นะครับผ้าปิดปากหรือถ้าภาษาบ้านๆที่เขาเรียกกันก็ลาวานะครับผ้าปิดปากลาวานะส่วนตาเป็นตาของบูยานะครับผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะเนื่องจากเป็นช่องเราสีฟ้าผมชอบสีฟ้านะส่วนนี้นะครับสักทองครับโอ้โหไอเทมที่แบบฮิตที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับไม่แรแต่ฮิตมากนะส่วนกางเกงครับเป็นของอสูรเมคาอัคคีนะครับหรือหัวจิ้งจอกแดงนั่นเองนะครับก็ใส่กันเหมือนกันนะครับคนสายเติมก็ชอบใส่กันนะส่วนในรองเท้าครับวันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นเท้าเปล่าแล้วกันนะครับไม่ใช่ EVO นะแต่ถ้า EVO ก็มีแต่อยากแสนนี้มากกว่ามันดูเข้ากว่านะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนท่าทางกันต่อนะ ส่วนของท่าทางนะครับนี่นะครับท่าแรกนะครับโอ้แป๊บนึงนะท่าแรกนะครับนี่ท่านี้เลยครับส่วนท่าที่2เป็นท่าให้ดอกไม้นะครับนี่เท่ๆเลยส่วนท่าที่3เป็นท่าให้หัวใจนะครับส่วนท่าเรียกปืนนะครับมีตามนี้นะครับ4ท่าเลยครับท่านผู้ชม เริ่มมาด้วยลูกซองครับ XM8 นะครับแล้วก็ UMP แล้วก็ท่าสุดท้ายเป็นของในส่วนของฟาร์มาร์นะครับตึงๆไปท่าใหม่ล่าสุดนั้นนะครับนี่โคตรกอดโคตรตึงนะครับท่านผู้ชมตึงจริงส่วนในท่าหลักที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือท่าปักธงท่านี้เลยนะ นี่เดี๋ยวเราก็ไปแอคโซนกันนะครับว่าเราจะเจออะไรกันบ้างเราจะเจอสายเติมตึงๆหรือว่าสายฟรีน่ารักน่ารักกันเดี๋ยวเราก็ไปดูนะครับแต่ก่อนเลยนะครับอย่าลืมนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมนะกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อถึง 100,000 subscribe เมื่อไหร่นะครับผมแจกเพชรนะครับแจกเพชรรวมแล้ว 6,500 เพชร10 รางวัลนะครับแจกกันถึง10 รางวัลเลยนะใครที่อยากได้รบกวนนะครับมาติดตามกันด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแบบมาดูบ่อยๆแต่เฮ้ยพี่ผมยังไม่ได้กดติดตามพี่เลยอย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์แจกดีๆจากทางช่องเรานะเพราะผมแจกเยอะมากนะครับงั้นตัดกันไปในโซนกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับโอเคครับท่านผู้ชมมาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบเลยครับโอ้โหห้องนี้ตึงจัด เฮ้ยตึงจริงโอ้อะไรยังมีผู้สาวด้วยแอคโชว์ผู้สาวไปทีนึงดิ นี่เอ้ยมันทำกดมาโคไว้นะมันทำทรงกดมาโคไงแต่เรามันตึงไงท่านผู้ชมแบบเข้ามาปุ๊บเราแอคปั๊บอะครับเฮ้ยแก มาได้ตึงอะไร ครับผมตึงคืออะไรมาได้ตึงคืออะไรครับท่านผู้ชม ฮะ อะไรอะ นี่ปากแซบไงผมกดท่านิดนึงทำทรงกดมาโคแล้วห้าวเนี่ย โอ้โหทำทรงกดมาโคแล้วห้าวก็มาดินี่แอ็กใส่มาเลยละกันโอ้โหด่าแกกระทบมาถึงนี่เลยก็มาดิครับนี่มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าถามจริงก็มีหรือเปล่า นี่โคตรเท่นะครับฟาร์มัส เก่งแต่เติมเยสไม่ปากดีจังวะนี่แม่งโอ้โห ทำทรงนะเฮ้ยดูผู้สาว นี่เดี๋ยวผมขอพิมพ์หน่อยแล้วกันว่าทำทรงนี้ก็มาดิ แม่งปากดียังว่าทำทรงจัดเลยคนเนี้ยผู้สาวแบบถึงขั้นนั่นอะผู้สาวถึงขั้นแบบมาแบบกดท้ายผมอะ เข้ามาดูดินี่เยสเอ้ยมาด้วยกันนะเปล่าวะ ไม่น่าจะใช่ กดท่าใส่ผมด้วย จะเอาสักหมัดไหมโอ้โหให้3โอ้กดท่าผิดไม่เป็นไร ให้3หมัด นี่ก็มาดิเยสนั่งบัลลังก์ขิงด้วยว่ะโอ้โหก็มาดิครับมีหรือเปล่าเราอะ นี่โอ้โห มาดิครับโนอาร์เอสมาด้วยคนไหนวะนะ คนนี้หรอ ไม่ใช่นี่หว่าใครอะ พวกเก่งแต่เติมเย็ด ปากแซบว่ะมึงอะมึงปากแซบจริงไอ้หนูปากแซบเกินโอ้โหสภาพนะทำทรงปากแซบแต่ยิงหัวมันเลยดิปะเนี่ยโมโหเลยนะ แบบคืนนั้นเฮ้ยคนนี้เหมือนผมก็เจอเลยว่ะตามหาเนี่ย โนอาคนไหนวะเอสผมมาคนนี้เหรออ๋อคนนี้ ไม่ได้เก่งหรอกมึงอะเดี๋ยวลองเอ้าเชี่ยนี่ด่าพ่อเอ้า ไอ้นี่เอาได้ ดีมึงด่าพ่อด้วย โหแม่งด่าพ่อแล้วออกโอ้โหแม่งปล่อยผมแค้นไอ้แม่งปล่อย มึงปล่อยผมแค้นโมโหจัดเลยแม่งเอ้ยด่าพ่อแล้วเสร็จออกเลย แม่งแล้วมีคนขำเนี่ยแล้วแค้นจัดเลยท่านผู้ชมโอ้โห ไป เดี๋ยวน้องกันดีกว่าผมแค้นจัดเลยเผื่อเจอมันอีกสักรอบสองรอบแม่งแบบ ท้า1-1มาเลยดีกว่าถ้าเจอผมไม่ไหวละโอเคครับท่านผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราตัดไปห้องต่อไปเลยดีกว่านะครับงั้นไปกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาอยู่ในห้องต่ออ่ะ เฮียนี่ ใช่ปะวะแป๊บนึง มึงไอตัวปากดี ไอปากดีด่าพ่อผมอ้าวไอไก่มันทักผมตัวดิอันนี้มันปากดี นี่ปากดีแล้วผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ปักธงไงท่านผู้ชมงั้นผมขอมาโคธงก่อนแล้วกันนะมานี่แล้วก็ ทีหนึ่งแล้วกันแล้วปากดีปากดีพ่องโอ้โห เก่งแต่ปากหรือเปล่า โหเก่งแต่ปาก ทรงเนี้ย โอ้โหแม่งทรงนี้แม่งเก่งแต่ปากอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหผมแค้นจัดเลยปักธงโง่ๆโอ้โหมีตังค์หรือเปล่าเราอ่ะโอ้โหมีตังค์ซื้อเปล่าบอกปักธงโง่อะไม่ได้หยามนะไม่ได้เหยียดเลยคือแบบด่าพ่อผมมาแล้วด่าพ่อทำไมถามดิเฮ้ยได้หมดด้วยว่ะ แม่งด่าพ่อทำไมวะไอเนี่ยไม่ เอาจัดโอ้โหกดตาเชียวแล้วมันกด macro ใช่ macro มือถือป่ะนะโอ้ทำทรงนะ ทำทรง macro จัด คือแบบ เอาเรื่อง โอ้โห พ่อแม่ไม่สั่งสอนนะนี่คือแบบโหไม่มีใครสอนหรอลองถามดิ เดี๋ยวผมสอนนะวะ นี่เฮ้ยดูดิมันด่าแม่ผมด้วยด่าแม่ผมตาย ไม่เกิน เฮียนี่มันเกินไปว่ะไม่ไหวละเฮีย add ไปดิ add ไปถามดิว่ามันเป็นคนยังไงวะถึงมันจะเป็นด่าคนอื่นได้ขนาดเนี้ย ฮะมันต้องเป็นคนยังเอาแล้วไม่รับ add เนี่ย เอารับ add ดิเก่งจริงโอเครับ add แล้วเก่งจริงมันรับ add ดิเก่งจริงหรือเปล่า นี่เก่งจริงหรือเปล่านี่ทำทรงเก่งไงโชว์สาวโชว์โก้ในโซนไงโอ้โหไม่ได้เก่งอะไรหรอก เย้เย้เย้กดท่า macro ใส่ผมด้วยว่ะโอ้โห มาโอ้โห อะไรครับเนี่ย ผมมาเจออะไรวะท่านผู้ชม ท้า1-1ไปเลยดีกว่าป่ะวะเราเชิญเข้าตีหรือเปล่าลองถามดูดิเข้าตีหรือเปล่าเอออยากรู้ว่าแม่ง เก่งเหมือนพิมพ์หรือเปล่า นี่เดี๋ยวผมเชิญมันเข้าตีดิ เออด่าเขาทำไมเออพี่ช้างบอกด่าเขาทำไมพี่ช้างผมขึ้นเลยนะ อย่าให้พี่ช้างผมขึ้นนะครับท่านผู้ชมพี่ช้างผมเอาจริงด้วยประเด็น อย่าจุกจิก ไม่ใช่ผมย่อยพี่ช้างไม่ย่อยมึง เก่งแต่เติมโอ้โห1-1ได้นะมึงโอ้โหมึงออกเลยเดี๋ยวผมไปจัดการมันก่อนเดี๋ยวผมบอกคนในโซนก่อน ฮัลโหลคุณเป็นไรอะครับขาดความอบอุ่นเหรอ
อ่ะแล้วทำไมอ่ะครับก็มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะ
เขา มีดีแต่ปากเขาเปล่าอยู่ดีๆก็ด่าผมมาผมแอคของผมอยู่ดีๆปะล่ะ
แล้วมึงเป็นควยเหรอไอ้สัตว์แล้วมึงคุยอ่ะเก่งกับตัวมึงเหรอ
เอ้า ไม่ได้เก่งหรอกไอ้ควายไม่ได้เก่งอะไรหรอก
มึงพ่อ
ขอโทษครับขอโทษครับ
แม่มึงหน่อยควาย
ขอโทษครับโทษทีด่าควายเป็นควายลง อะไรครับคุณเป็นอะไรเนี่ยคุณขาดความอบอุ่นเหรอครับใครไม่สอนเหรอ
อ่ะแล้วทำไมแล้วมึงคุยอะไรกับกูอ่ะแล้วมึงคุยเลยอ่ะ
โอ้โหเก่งแต่ปากหรือเปล่ามีฝีมือหรือเปล่าพิมพ์มีฝีมือเปล่า
มึงอ่ะ มาเปล่ามึงจะ1-1กับกูไหมอ่ะมึงอ่ะ
โหได้ครับ1-1เฮียอะไรล่ะกูไม่กลัวมึงหรอกแค่นั้นเลยเหมือนเก่งอ่ะ
มึงก็มาดิก็มาดิมึงสร้างนะ
เหมือนคุณเก่งอ่ะมัน โอ้โห
มึงสร้างนะ
อะไรนะใครสร้างนะ
มึงอ่ะมึงสร้างอ่ะกูไม่มีบัตรอะทำไมอ่ะ
โอ้โหสภาพได้คุณสร้างได้ครับบัตรผมรวยอ่ะครับผมรวยบัตรอ่ะครับแต่อย่าตายโง่ๆแล้วกันสภาพเนี้ยต้องเป็นอะไรมึงด่ามึงเป็นอะไรแล้วทำไมต้องด่าพ่ออ่ะถามจริงทำไมต้องด่าพ่อครับ
เอาก็ นะเอ๊ะก็ เรื่องครับเรื่องกูเดี๋ยวกูด่าแม่ให้ด้วยแค่นั้นแหละไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดเจอคนอย่างมึงกูจะหลุดเหี้ยอย่างโง่เลยเล่นไม่ได้เก่งหรอก
แล้วมึง คุย เก่งอย่าเติมว่ามึงอ่ะก็ไม่ได้ตึงกันหรอกเก่งอย่าเติมมึงอ่ะ
โหสภาพนะมันก็ไม่ได้เก่งที่อะไรหรอกมา1-1กันได้ครับคุณ
มึงออกมาดิออกไปสร้างเลยออกไปสร้างเลยควาย
ได้ครับ แพ้
ระวังโดน
เสียอะไรครับแพ้เสียอะไรได้นะ คุณอะ
ก็ได้หมดอ่ะครับก็ได้หมด
โอ้ ถ้าแพ้คุณต้องขอโทษผมนะโอเคปะ
ก็ได้นะทำไมอ่ะก็มาดิ
ได้ถ้าแพ้คุณต้องขอโทษผมนะได้เดี๋ยวผมอัดคลิปด้วยแค่นั้นแหละผมประจานด้วย ทำทรง
ก็มาเออระวังโดนตบเองนะพวกเก่งอย่าเติมใหม่ควายโง่ไปสร้างเถอะมึง
โอ้โหเก่งแต่ปากว่ะ เฮียนี่แม่งเดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละมึงไม่ได้ตึงหรอกแค่นั้นแหละแป๊บนึงเดี๋ยวสร้างแป๊บ
ก็มาดิไปสร้างไปสร้างพูดบ้าไอ้เหี้ย
โหแม่งด่าไม่พักเลยท่านผู้ชม <laughs> ผมขอโทษนะครับถ้าผมพูดคำหยาบไปเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างห้องสักครู่เดี๋ยวผมตัดไปอยู่ในห้องกันเลยดีกว่านะโอ้โหไม่คือแบบด่าผมไม่เอาทรงเลยเจอสองห้องติดมันเป็นไปได้ยังไงวะเจอคนอื่นๆไม่เจอมันเจอมันสองห้องติด คือแบบมันหาง่ายขนาดนั้นเลยหรือว่าโซนอ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนอยู่ในห้องกันเลยนะครับท่านผู้ชมงั้นไปกันเลยครับมาท่านผู้ชมผมมาละ โอ้ยเอาไป เด็กมันมีเชิงอยู่นะ ผมไม่ถนัดนะผมพูดตรงๆเลยผมเล่นใน ฟรีไฟ ไม่ปกติผมเล่นใน ฟรีไฟ ธรรมดานะ ผมไม่ก็เข้าเล่นใน ฟรีไฟ ไม่เท่าไหร่อ่ะ อ๋อต่อยทำไมอ๋อเหลี่ยมเหรอ สุนหมดอ่ะผมไม่รู้นี่แล้วก็กระโดดปัดซ้ายคมๆโอ้โหไม่ได้ว่ะ เฮ้ยไม่ขึ้นหัวเลย ฟรีไฟ ไม่กะ เอาคนอย่างนี้เราต้องเหลี่ยมโชว์ใช่ไหม โอ้โหฉลาดอีกโอ้โหนี่มันรู้เยอะนะ นี่ไงซ้ำศพไปด้วยแล้วก็ มาโค ปักธงไปทีนึงเลยละกันนะนี่มันรู้เยอะไงคิดว่าจะเก่งเหมือนปากโอ้ที่ไหนได้ผมว่าฝีมือมันก็งั้นๆเลยว่ะมันแบบ ไม่ได้สัก 10% ของผมนะผมว่านะ ไอ้แบบกรอบนี่คือแบบ ทำทรงตึงไงทำทรงอยากโก้โชว์สาวในโซนอะไรประมาณนี้แล้วแบบมาโดนยิงอย่างนี้ก็ไม่เอานะน้องชายเอ้ยแล้วมันมาแล้วมันมาด้วยเงี้ยจังหวะนี้เฮ้ยวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้เฮ้ยไม่แตกได้ไงฮัลโหลถามจริงเกม ไม่แตกได้ไงจังหวะนี้เอ้ยมันเล่นแบบสเต็ปไม่ตั้งไงวอล แต่ ผมเจาะไง โอ้โหเสียดายว่ะท่านผู้ชม อันนี้สูตรอันนี้สูตร โอ้มันหลบว่ะ ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยจังหวะนี้ อุ้ยไม่ได้ต้องหลบก่อน นี่มันเล่นสเต็ปไม่ตั้งไอวอลมันเล่นยากครับผมบอกเลยเนี่ยคนไม่ตั้งไอวอล เฮ้ยอัดตัวไปแล้วก็ซ้ำไปจริงเลยละกันไม่ยอมพันยาอีก็มาดิโอ้โหมันไม่ยอมพันยามันฉลาดอ่ะมันแบบยอมให้ผมขึ้นสังหารอ่ะ โอ้โหยาก็ไม่พันนะ ยามีก็ไม่พันอีวูดแพ็กเลยละกัน นัดเดียวเสียวทั้งซอย อยู่ไหนวะมาดิมาดิ ไอ้นี่มันคิดว่ามันเก่งไงโอ้โหนี่ไงโอ้โหไม่เข้าหัวพี่ไฟไม่ผมว่ามันแปลกๆกว่าสำหรับผมนะ โอ้ไม่แตกฮัลโหลถามจริงเกม แล้วผมแตกบ่นี่ ไม่แตก เกมดีมีคุณภาพว่ะ กับคนอย่างนี้แล้วเข้าข้างจังโอ้ดูนี่มันกวนตีนผมมาท่านผู้ชมมันวิ่งแบบ หมุนหน้าจอโอ้ยมันสแนป มาสแนปอ๋อได้ดิสแนปใช่ป่ะเดี๋ยวผมดันสุดเลยผมดันสุดเลยแค่นั้นแหละเอามาดิ ดูดิท่านผู้ชมโอ้โหอะไรอ่ะ ไม่แตกอีกละโอ้เกินเกม โหแม่งกันเลยว่ะมันฉลาดอ่ะไอ้นี่ คือแบบผมยิงมันไม่ตายแล้วดูดิเฮ้ยเกมอะไรอ่ะ โอ้โห ถ้าเป็นผมผมคงตายแล้วมั้งนะ โอ้ไม่ตาย3-4 นัด โอ้ยงัดขนาดนั้นใส่กระสุนก่อน โอ้โหผมเซ็งเกมแบบ3 รอบแล้วผมยิงคนนี้ไม่ตาย นี่ไงแดงเถือกแล้วก็ขอปักธงใส่ศพแล้วกัน นี่ท่านผู้ชมคือแบบโอ้โหยิงไป 3-4 รอบอะไม่ตายคืออะไรอะ เกมแม่งดี โคตรเซ็งเลยเกมอะ ถ้าขึ้นสังหารอีกนะผมงอมยิงเมื่อกี้อะยิงไปขนาดนั้นอะ ให้เด็กมันน่ารู้ซะบ้างทุกคนว่าใครตึงอะ เราคิดว่าผมมีดีแค่ธงมั้งท่านผู้ชมแบบทำแบบ มีดีแค่ธงมึงแค่สายเติมอะไรเงี้ยมันไม่รู้ไงว่าเรามันสายไฮไลท์ไงเฮ้ยมันยืนทำอะไรอะ ทำอะไรอะ รุดอ๋อ นี่ไงถือว่ามาแล้วถือว่ามาแล้วแล้วก็ปักธงโชว์ไปทีนึงโอ้โหถือว่ามาแล้วครับไม่เกี่ยวครับตอนแรกผมก็ไม่ยิงนะ ก็เห็นไม่เดินไงพอเดินปุ๊บผมก็สอยเลยละกันขอ2 นัดเท่านั้นพอวูดแพ็กผมอะ เฮ้ยเอาว่ะ 4-0 แล้วว่ามันจะโดน 7-0 ไม่ได้นะน้องปากดีขนาดนั้นอย่าโดน 7-0 พี่ขอละอายเขาอายคนดูเขาอยู่ไหน อุ้ยผมกดสกายเลอร์ผิดเหรอวะ อันนี้ผมสะบัดหน้าจอบ้างแล้วก็ยิงไปเลยละกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตั้งไม่ดีมีตายนะนะ โอ้โหมัน เหลี่ยมไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยมันเอาอยู่ว่ะ ยิงเพื่อ mark ยิงเพื่อ mark โอ้โหไอ้ว่ามันไวว่ะ กระโดดลอยๆอย่างนี้ก็สวยดีครับแล้วก็ปักธงซ้ำศพไปอีกทีนึงโอ้โห50แล้วก็ซ้ำไปอีกที50แล้วว่ะไหวปะเนี่ยผมว่าไม่น่าจะไหวนะ ว่า step นี้คือน่าจะแบบ โอ้โห ดีแค่ปากว่ะท่านผู้ชม ตัวนุชไปผมอีกไหมนะ ใต้วออะไรของมันวะนะ ใต้วอกันใครอะ ทำช่ำทำนั่งตั้งไอวอลเหมือนเรียนมาไงนี่หาตัวไม่เจอ จังหวะนี้กระโดดสวนโอ้โหไม่ได้ โอ้ไปล็อกเท้าเขาอีก โอ้ดูดิมันจะไม่พันยาพันยาก่อนไปพันยาก่อนให้พันยาก่อน โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวมันตายตัวอีกนะครับท่านผู้ชม โอ้มันฉลาดไอ้นี่มันฉลาดจริงสกายเลอร์ไม่ได้ใช้เลยอะ ผมยิงเพื่อ mark ไว้ก่อน เฮ้ยติด เฮ้ยยิงไม่ออกนั่นเมื่อกี้โอ้โหถ้ายิงออกเต็มหัวสะบัดหน้าจอปุ๊บ นี่ โอ้พื้นที่มันแคบอะตรงเนี้ยออกหน่อยแล้วกันโอ้ย โอ้โหโอ้โหกด2 นัดแล้วนะ เวอร์ไปเปล่ากด2 นัดแล้วนะ อุ้ยกระโดดลอยๆมาอย่างนี้ เขาน่าจะพันยาโอเคเราปล่อยเขาพันยาก่อนละกันเดี๋ยวเหลี่ยมเนี่ย ผมเล่นกดเชิงครับไฮไลท์อะไรผมไม่รู้จัก นี่ไง ตั้งไอวอลกันไว้ก่อน กระโดดลงจากที่สูงเลือดลดไม่ถือว่าที่สูงครับ กดเชิงครับบ้านผมก็เล่นกันนี่ไงแล้วบ้านผมก็เล่นกันเนี่ยแล้วก็นี่ไง60แล้วว่ะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า โอ้โห ผมตึงเกินไปหรือเปล่าวะท่านผู้ชมจากคลิปแรกที่เห็นผมแบบเล่นไฮไลท์อะ เป็นไงท่านผู้ชมแนะนำมาผมเอาไปพัฒนาหมดเลยนะจริงๆผมแบบอ่านทุกคนไม่เลิกผมเอาไปพัฒนาตัวเองอะแบบตามที่ท่านผู้ชมบอกอะ คือแบบมันตึงขึ้นจริงนะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่แบบสอนผมอะไรเงี้ยแบบ ได้เห็นพัฒนาการโอมน้อยเอ้ยโอมมี่น้อยโอมน้อยมาเฉยโอมน้อยมันมาจากไหนวะนะ ดันต่อเลยจะเป็น win สุดท้ายหรือเปล่าเป็น win เลยหรือเปล่าท่านผู้ชมแบบตัด win อะไรเงี้ยแบบอัดตัวทิ้งอะให้แบบมันแค้นอะผมว่ามีแค้นว่ะ โอ้โหไม่ได้อะ โอ้กระโดดลอยๆจังหวะนี้ เสียดายว่ะผม ได้ว่าอะไรของมันวะนะ โอ้ดูดิมันทำช่ำมันทำเฮ้ย ดูนะดูนิสัยมันนะโอ้ปืนรูดว่ะก็มาดิบอกเล่นไฮไลท์มันเอาเชิงรูดว่ะได้ดิเชิงนักแข่งก็มาดิ ก็มาดิคิดว่าเก่งก็มาดิ คิดว่าคมหัวก็มาดิโอ้โหแตกตัวได้นะเดี๋ยวผมให้เขาปัญญาก่อนดีกว่า เฮ้ยไม่ได้นะ เอ้ยยาเขาหมดเหรอ อยากให้ยาเขาก่อนให้โอ้โหทำอะไรอ่ะให้ยาก่อนให้ยาก่อน นี่ไงให้ยาแล้วก็ยิงเลยละกันก็มาดิครับเป็นไงล่ะให้ยาก่อนแล้วก็แดงเถือกเลยโอ้โห 7-0 กระบาลโยกว่ะเกินไปว่ะเฮ้ยผมไม่ตึงเกิน โอ้ สุดว่ะท่านผู้ชมกูแบบสุดเกินไง เจ็ดโคตรเท่ดูดิห้าม 70ละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองเชิญมันเข้ามาในตี้ดิท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองเชิญเข้ามาในตี้นะ
ก็ไม่ได้ตึงหรอกครับก็แค่อ่อนให้อ่ะแล้วควยอะไรสัตว์ไม่ได้ตึงหรอกอ่อนให้มึงเฉยครับ
เอา ก็โง่นะตายโง่นะครับ
บอกมึงเลย น้องมึงคนเหลี่ยมเตือนแล้วไม่ได้เก่งไม่ได้ตึงหรอกทุย
เล่น MP เอากากถ้วยอะไรมึงเอาออกเฉยเชี่ยโหแพ้ 7-0 บอกผมกากทุกท่านผู้ชมเกินไปหรือเปล่าโอ้โหดีแค่ปากนี่หว่าแม่งคิดว่าจะตึง โอ้เจอคนอย่างนี้ท่านผู้ชมคือแบบไอ้พวกบัตรฟรีแหละไอ้พวกอย่างนี้คือแบบไม่ได้ตึงนะผมก็เนี่ยสกอร์ก็ให้ดูได้นะ นี่ค่า7นะ โอเคครับท่านผู้ชมผมว่าคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ดีกว่าเจอไอ้พวกอย่างนี้คือแบบ มันมืออะแบบสนุกดีอะแต่แบบตบคิวไปหน่อยนะครับอยากเจอตึงๆกว่านี้งั้นคลิปนี้ผม OHMMy ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับเมื่อถึง 100,000 subscribe เมื่อใดผมแจกเพชรนะครับเอามันขอเข้ามาอีกว่ะ มาดิ อะไรของมึงขออะไรของมึงไม่ไรน้อง ไม่ไรน้อง
มีอะไร นี่แหละครับก็แค่อยากเข้ามาดูไก่เหลี่ยมเตยเฉยครับทำไมหรอ
ไม่ไร อะไรครับอย่าปากดีครับแพ้แล้วอย่าปากดีน้องพี่ขอละ โอ้โหพี่
ก็ไม่ได้ตึงนะครับก็แค่อ่อนให้เฉยครับแค่อ่อนให้เฉยไม่
เออสภาพน้องอ่อนให้น้องอ่อนให้อะไรครับแพ้ 7-0 น้องอ่อนให้ ฝีมือมีเปล่าดีแค่ฝีปากนี่มา
โอ้อันโขอโทษที่รักกันนะครับพอดีว่าตึงอยู่แล้วก็ต่อให้ไก่อ่อนให้ไก่ป้าง
สภาพนะแพ้ 7-0 น้องอ่อนให้ถ้าได้สักวินไม่พูดเลยนะ
เห็นมีปักถอกปักธงน่าจะเล่นโง่ก็เลยแบบอ่อนให้ไง
โอ้โห
น่าจะแบบไม่ ปักธงอ่ะก็อ่อนให้หน่อยละกัน
อะไรครับฝีมือผมก็มีครับ นี่ครับแต่ฝีมือผมมันก็ตึงด้วยไงประเด็นอะ โอ้โห
ปักธงไม่ได้ตึงครับปักธงไม่ได้ตึงนะ
แต่มึงแพ้นะแต่มึงแพ้นะน้องแพ้ไป
อ่อนให้เฉย
7-0 นะน้องไม่ได้ตึงแต่แพ้ไป 7-0 นะ
ก็แค่อ่อนให้ครับก็แค่อ่อนให้ครับ
อ่อนให้อะไรของคุณแพ้ 7-0 นี่คืออ่อนให้เหรอโอ้โหมันคือคำแก้ตัวมากกว่ามั้งผมว่า
อ่อนให้อ่อนให้ครับ
ลองใหม่ก็ยังได้นะครับ
อ่อนให้ครับอ่อนให้ครับอ่อนให้ครับไม่เอาครับไม่อยากกับไก่ครับไม่อยากเล่นกับไก่ครับไม่อยากเล่นกับไก่
สภาพ
ไม่อยากเล่นกับไก่
อ๋อไม่อยากเล่น สภาพไม่อยากเล่นกับใครสภาพ
ไก่ไม่อยากเล่นกับไก่ครับไม่เล่นกับไก่ครับ
ใครไก่ครับใครไก่คุณไก่หรือเปล่าคุณแพ้ไก่คุณไก่กว่านะ
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึงอ่อนให้ครับไม่ได้ตึงโง่ไอ้ควาย
กระโดดโง่ๆ เอากระโดดโง่ๆอย่างนั้นมึงอะโง่
ไม่ได้ตึง
กระจอก กระจอก
ควาย
โอ้โหหัวร้อนเด็กมันหัวร้อนไงท่านผู้ชมโอ้โหเด็กไม่หัวร้อนจัดมีการขอเขามาด่าใหม่ด้วยนะโอ้โหไม่เกินโอเคครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะเมื่อช่วงเราถึง100,000 sub เมื่อไหร่เราจะแจกเพชรกันครับ 5,600 เพชรนะครับรวมแล้วนะ10 รางวัลนะครับถ้าใครอยากได้เพชรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับชวนเพื่อนๆมาติดตามกันเยอะๆเราแจกจริงแน่นอนครับเมื่อวานครับผมแจก เมื่อวานผมแจกระเบิดไปนะระเบิดใหม่2รางวัลนะครับในไลฟ์สดนะใครที่อยากได้ระเบิดใหม่นะครับฟรีๆนะครับมาเล่นไลฟ์สดผมนะครับตอนเที่ยงครึ่งครับถึง2 ทุ่มนะครับเที่ยงครึ่งถึง2 ทุ่มชื่อเพจโอมี่ชื่อเดียวชื่อช่องเลยครับใน Facebook นะค้นหาแล้วก็เจอเลยรูปโลโก้เดียวกันเลยมาเล่นกันได้ครับผมแจกจริงแน่นอนถามคนที่ในไลฟ์สดได้เลยได้แน่นอนนะครับงั้นวันนี้ผมโอมี่ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ลาไปกันเลยครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย